รู้ไว้ใช่ว่า ประชาคมอาเซียน Quiz ในอาเซียนเรามีหลายประเทศที่มีพุทธศาสนาเป็นศาสนาประจำชาติ แล้วรู้หรือไม่ว่าพุทธศาสนิกชนของชาติใดที่ชื่นชอบการไหว้พระธาตุเป็นอย่างมาก แต่เวลาขอพรจะไปขอพรกับเทพ ที่มาที่ไปก็คือประชาชนของประเทศที่ว่านี้ ถือว่าเป็นคนที่เคร่งในศาสนาอย่างยิ่ง และรู้จักแก่นของพุทธศาสนาอย่างแท้จริง โดยผู้คนจะเข้าวัดเข้าวาเพื่อไปไหว้พระธาตุอยู่เป็นนิจ และไม่นิยมมีพระเครื่องหรือรูปเคารพเหมือนชาวไทยพุทธ เพราะเขาเชื่อว่าพระที่แท้จริงนั้นอยู่ที่ใจ สิ่งสำคัญก็คือการตั้งตนให้อยู่ในศีลในธรรม อีกทั้งชาวพุทธที่นี่เวลาไหว้พระหรือไหว้พระธาตุเขาจะทำเฉพาะการไหว้พระสวดมนต์และสรงน้ำพระ หากอยากจะขอพรใดๆ เขาจะไปขอจากเทพ ตัวอย่างเช่น เทพทันใจเป็นต้น ฉะนั้นคำตอบก็คือ วิถีชาวพุทธของประเทศเมียนมานั่นเองค่ะ